เฮ้ยกลับหายครับพี่น้อง อุ้ยหมาแท้พี่น้องครับ โอ้ยหมาเล่นแล้วกลับผม เสร็จแล้วกลับผมอ่ะ ใส่ไว้นี่ครับ อู้พี่น้อง พี่ครับ
สวัสดีครับพี่น้อง นี่โอ้ยหนูไหม เดี๋ยวมันงามคักแท้ ทั้งห้อยหมา ทั้งห้อยหนู หมาขุด โอ้ย ลองเบิ่งครับผม ขี้ไต้ พี่น้อง ผมมีเหยื่อปูเขาก็ใส่ขี้ไต้นี่แหละ ดักหนู หาซื้อปูบ่ได้ หน้าบอกมา หน้าผมเฮ็ดครับนี่ กัดเขามุนมัดเพิ่นว่า หมาก็หลายซ้ำเด้พี่น้องแถวนี้ มันอยู่ไกลเฮียน ใกล้บ้าน ถ้าเป็นเหยื่อปูนี่บ่เหลือเลยนี่ มุมแบบนี้ ถ้ามันขี้ไต้ที่เขาบ่ วางมินๆจักหน่อย ห้อยหมาโกยครับ โกยมื้อเช้านี่พี่น้อง ใช้อัดปากหูไปเลย บ่มีทาง ถ้าไม่ถือกลับหมาก็เอาไปกินครับหมาบักหลายเลยแถวนี้ ต้นถ้าถือบ่วงถ้าใส่บ่วง มันห่วง หมาก็สิได้ยิน ลองใส่มันซื่อๆหรอก หมองใส่บ่ทันหลายช่วงนี้ รอเขาเจ้าเกี่ยวเขาออกหมดก่อน บ่อึด ไม้ดักหนู เดียดเลี้ยวเที่ยหลังนี่ เบิ่งทรงแล้ว ว่าแต่แตะ บ่เหลือ ไป ขอใส่ก่อน พอดงามครับพี่น้อง มึง ห้อยมันเรียน นะ <laughs> ห้อยหมาขวด ไม่ไหม้เหมือนเศร้าด้วยนี่ ดักมันไว้ทั้งนี้ละ มึงกับผม หมามาเหรอพี่น้อง โอ้ มันถือกันที่ได้ตัวป่ะครับนี่ หมาหลายปานนี่ ทั้งแลนกับผมมี เออ ใส่บ่วงสามหลัง ใส่กับสี่หลัง พี่น้องอีกควยหนึ่งอะ มาขูดไว้พี่ตัวนี้ เดี๋ยวขอใส่นี่เจ้าหลังหนึ่ง เป็นหาหลังพอ หมากับเฮา
สวัสดีครับตอนเช้าๆครับพี่น้อง ได้เวลามายามหนูกันแล้ว เฮ้ยห้อยหมา เหยื่อขีดไต้ กระบ่วงสองหลัง ไม่มันขวัด ถมมันนั่นผม พี่น้อง ขวัดถมมัน นี่ผมเลยครับ โอ้ต้องหาเหยื่ออื่นมาใส่เลยนี่ บ่เข่าครับผมพี่น้อง มันถมเลย <laughs> ถมกับดักผมเลย เอาเหยื่อกับปูมาใส่แล้วนี่ บ่เหลือแท้ โอ้ยหลังนี่กระถมคือกันครับ ไม่สนใจขีดไตเลยอ่ะ เห็นไหมครับ หนูใหญ่ได้อยู่นี่ไหม โอ้ยกับปูกับบ่มีหรอกพี่น้อง นี่บ่วงสองหลังอยู่นี่ เฮ้ยกลับหายครับพี่น้อง อุ้ยหมาแท้พี่น้องครับ โอ้ยหมาเล่นแล้วกับผม นี่ จำได้ตัวหลังแรกได้ที่ใส่ นี่ครับ มุนเหมิด พี่น้อง นี่ผมวางไว้นี่ มัดไว้อย่างดี นี่มัดไว้อย่างดีเลยนี่ ถือกหนูแท้ ขาดไปเลยนี่ โอ้ยมาสูนเลยเนาะ โอ้พี่ น้อง มึง มันขาบมาพี่ ขนหนูเต็มอยู่พี่ เห็นบ่ครับเนี่ย ขาวๆเลย โอ้ คือก็บ่ได้กินนะพี่น้อง หมา ยองก้อนครับ มาสั่งแต่เนาะ หมาบักย่างงามเลยหมานี่ โอ้ย ใกล้บ้านโพด ขาบกลับผมว่าเพีย หนูเข่าเที่ยมึง ห้อยดินจนมุนไหม โอ้ เซ็งแท้พี่น้อง เดี๋ยวจะขวยหนู ไม่แม่งเลยนี่ กลับหลังหนึ่งอยู่นี่ โอ้ยหมุนเหมือด เสร็จแล้วกลับผมอ่ะ ใส่ไว้นี่ครับ อู้พี่น้อง พี่ครับ เมือง โอ้ถือกหนูอีกแล้วนี่ หมายองเหมือดมุนเหมือดครับมึง โอ้ย มันอยู่ใกล้ บ้านคนเถอะแล้ว สองตัวพุ่นละวะนี่ ถือหนูเราบ่ได้สูนแท้ หมายองเหมือนครับพี่น้อง เสีย ตอนใส่มันทันได้มุนปานนี้เด้ ผมเฮ็ดไว้อย่างดีเพียห้อยหมาน้อง นี่ห้อยหมา บ่ได้แล้วครับผม